Notebook LM เพิ่ม สอง ฟีเจอร์ใหม่บอกเลยว่าถ้ามีรางวัลโนเบลของ เอ ไอ ควรจะมอบให้กับ notebooklm ครับ เพราะปฏิวัติห้องเรียนจริงๆนะ notebooklm ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะไม่ intro มาก มี สอง ฟีเจอร์ใหม่คือ Flashcard กับ Quiz ครับ Flashcard เอาไปดูก่อน ผมกดไปนี่เป็นแบบนี้เลย บทความนี้เรื่อง DeepMind นะ ตามความเห็นของ Demis นะครับ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของ DeepMind เรานึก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 ถ้านึกไม่ออกแล้วก็กดตอบอ่าเป็นการเรื่อง solve เรื่อง intelligence ของมนุษย์นะครับ Demis คาดว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด เอ จี ไอ ภายใน ห้าถึงสิบ ปี Demis คาดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ อันนี้มันเป็นบทสัมภาษณ์แหละ จริงๆ ถ้าหลังจากเราใช้ฟีเจอร์อย่าง Audio Overview เป็นพอดแคสต์และเห็นภาพรวมและ Mind Map อันเนี้ยเพื่อให้เห็นแบบองค์ประกอบของ knowledge หรือ dot ที่เราต้อง connect กันในสมองของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแชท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 คุยแชทแชทคุยเสร็จ ทบทวนความรู้ไม่ได้ สอง โหมดใหม่คือ Flashcard กับ Quiz นะครับ Quiz มันมีมานานแล้วป่ะทำไมผมรู้สึกมันเพิ่งมันมีมานาน นี่แบบนี้ได้ เพื่อทบทวนคำตอบ ดู hint ได้ด้วยอ่ะ explain ได้ด้วยว่าที่เราผิดผิดเพราะอะไรทำให้เราทบทวนความรู้ได้ดีขึ้นนะแล้ว flashcard เนี่ยครับเราสามารถ customize ได้ด้วยนะเลเวลความง่ายกลางยาก หรือจะบอกแค่ topic ที่เราอยากจะฝึกหรืออยากจะจำไปก็ได้ ถ้า quiz อย่างเงี้ยครับเนี่ยเราสามารถบอกความยากจำนวนข้อหรือความยากแบบเนี้ยหรือเป็น quiz แค่เรื่องนี้ หรือไม่เอาเรื่องนี้เพราะเราเก่งแล้วก็ได้ ดีฟรีและโหดสุดๆเนาะบอกเลย ถ้าห้องเรียนหยิบอันนี้ไปใช้ประกอบกับการสอนนะครับ ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในวิธีที่ใช้ เอ ไอ ในการขับเคลื่อนการศึกษาอย่างโคตรมี benefit ที่สุดเลยนะครับ ใครเรียนอยู่ ใครติวสอบอยู่ ใครไม่มีเพื่อนช่วยทวนข้อสอบกัน ฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ Notebook LM สอง ฟีเจอร์ใหม่ Flashcard และ Quiz